Easy go.
ไทยลีกนัดที่สี่เชียงรายประจวบนี่คิดว่ารูปเกมจะเป็นไงครับวันนี้
วันนี้เราคงจะต้องเปิดหน้าสู้อะค่ะ เพราะว่าเกมแมตช์ที่แล้วเราเสมอมา แต่ว่าแมตช์นี้คือเราชนะแน่นอนค่ะ
ครับ คิดว่าใครเป็นคนทำประตูให้เชียงรายคนแรกครับ
วันนี้ขอแบบว่าแหวกแนวได้ไหมฟิลิปเป้ค่ะ
ได้ ฟิลิปเป้นะครับ
ใช่ค่ะ
และคิดว่าฟิลิปเป้จะได้ลงตั้งแต่ครึ่งแรกไหมครับ วันนี้
ก็ถ้าไม่ได้ลงครึ่งแรกยังไง วันนี้ถึงลงครึ่งหลังก็ต้องยิงประตูแล้วค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ไทยลีกนัดที่สี่นะครับ เชียงรายยูไนเต็ดน้องคิดว่าใครจะชนะครับ
ใครชนะลูก สิงห์ดิ รายชนะ
ครับ แล้วคิดว่าใครเป็นคนทำประตูให้เชียงรายก่อนครับ
ใครนะ บิว
บิวนะ โอเค ขอให้มีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ ครับไทยลีกนัดที่สี่วันนี้เชียงรายประจวบนี่คิดยังไงกับเกมวันนี้ครับ
เชียงรายมาแน่นอนครับ
คิดว่าใครเป็นคนทำประตูคนแรกครับวันนี้
เอาเป็น บิวแล้วกันครับ
ครับ และคิดว่าวันนี้เราจะมีสกอร์เท่าไหร่ดีครับ
อ่าผมตีเป็นสองศูนย์แล้วกันครับผม
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล สวัสดีครับ วันนี้นัดที่สี่เชียงรายยูไนเต็ดเจอประจวบนี่คิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นไงครับ
ผลการแข่งขันวันนี้สามแต้มแน่นอนครับผม
ครับ คิดว่าใครเป็นคนทำประตูให้เชียงรายคนแรกครับ
อ่าผมคิดว่าบิวครับบิวบิว
บิวนะครับ
ครับผม
คิดว่าวันนี้เราจะมีประตูสักกี่ประตูดีครับ
สักสักสองศูนย์ต้องมีครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พักครึ่งเชียงรายประจวบยังศูนย์ศูนย์นี่คิดว่าครึ่งหลังนี้เราจะทำประตูได้กี่ประตูดีครับ
เอ่อสำหรับนัดนี้นี่เท่าที่มองด้วยสายตานะครับคิดว่าประตูหนึ่งก็จบแล้วครับ
ครับ ครับ คิดว่าใครเป็นคนทำประตูครับ
เอ่อในสถานการณ์แบบนี้ห้าสิบห้าสิบครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลครับ
เพราะทุกอย่างก็เป็นไปได้
ขอบคุณครับ
ครับ
Easy go.